เดี๋ยวนี้คนใต้เราก็ตื่นตัวเยอะนะ ทุกจังหวัดเลย
ค่ะ
ตื่นตัวในการปฏิบัติธรรมกันเยอะ แล้วมันนี้สมัยนี้มันมี YouTube อินเทอร์เน็ตออกไปใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกคนหนึ่ง อยู่ที่ชุมพรเมื่อกี้ชุมพรก็มาเมื่อกี้ผมกลับไปเมื่อกี้เนี่ยสองคนนี้อีกคนนึงก็มาหลายคนแล้วนะ เขารักษาศีลห้าได้ภาวนาได้เลยเขาฟังใน YouTube มาหลายเที่ยวแล้วมาที่แล้วแกก็มาแกรับสารภาพเลยว่า หลวงตาว่า ผมได้ฟังยูทูบหลวงตาเทศ แต่สารพัดเขาเขียนไม่ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นน่ะหลวงตาเทศว่าไม่จริงหรอก มันไปกลับหลับตื่นฟื้นมีหนีพ้น หลวงตาอธิบายจนจบ แกฟังอยู่บอกพระองค์นี้อยู่ที่ไหนวะคือต้องหาให้เจอ แล้วแกมาหาเจอแล้วแกก็รักษาศีลห้าภาวนามาตลอดเป็นปีแล้วเดี๋ยวนี้แกก็มีเรียกว่าได้เป็นมนุษย์นั่นแหละ พาภรรยาปฏิบัติด้วยพาลูกสาวปฏิบัติด้วย คนเราเมื่อเราได้ความสุขความร่มเย็นจากธรรมแล้วเราอดมันเป็นเองกันเนาะอยากจะบอกอยากจะชวนอยากให้เขาได้บ้าง แค่เรามีอาหารอร่อยกินนี่ไปแล้วมันเหลือนี่นึกถึงใครนึกถึงญาตินึกถึงเพื่อน แล้วก็บอกต่อต่อต่อกันไป
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทั้งที่วัดนี่ก็ แบบนั้นเยอะมากคือทุกจังหวัดถึงหมดแล้ว ต่อต่อกันไปบอกต่อ คนใดปฏิบัติได้ผลมีความสุขร่มเย็นก็บอกญาติบอกเพื่อน ถึงว่าบางคนก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่มีบุญเก่าบารมีเก่าเขาก็ไม่เอา คนที่มีบารมีเก่าบุญเก่าพอกระทบก็เหมือนดอกไม้พันดอกกระทบแสงแดดก็เริ่มแย้มเริ่มบาน แต่ก่อนจะไล่มาภาคใต้เรา คนดีคนจริงคนดีมีเหตุผล แต่อะไรเอ่ย รายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีภาคใต้อันดับหนึ่งเลยด้วยเขาหมด ภาคกลางอันดับสอง ภาคเหนืออันดับสามภาคสี่ภาคใต้ภาคอีสานอันดับสี่ ภาคภายนอกนะเดี๋ยวคนใต้นี่ส่งลูกเรียนรู้เป็นเจ้านายคนเป็นข้าราชการชั้นสูงเยอะแยะหมด แต่พูดถึงธรรมะละเอียดละมันกลับไปนนอีสานแดนนเรียสง ลองมาภาคเหนือพระหันลองมาภาคกลาง ใต้นี่กับ น้อยกว่าเขาเลยอ่ะ กับมีพระอรหันต์ก็มีอยู่แต่น้อยมีคนปฏิบัติธรรมก็น้อย ก็คนดีทั้งนั้น แต่นี่ครูบาอาจารย์ที่สอนให้ว่าแนวทางธรรมแท้ๆนี่มีน้อยจะเป็นสักลิตรแล้วมั้งก็มากกว่า ทีนี้ครูบาอาจารย์ล่องใต้มาเยอะล่องใต้ไปเยอะอาจารย์สมัครก็ล่องใต้มานะครับเผยแพร่ธรรมหลวงพ่อสิริอินทสิริก็ลงมาแต่พระทางใต้เรานี่ผุดขึ้นก็มี คือได้รับธรรมปฏิบัติได้รับผลของธรรมก็มี ก็สรุปแล้วภาคใต้เรานี่เป็นขาขึ้นแล้วตอนเนี้ย ขาขึ้นพ.ศ. 80อีก14 ปีข้างหน้า วัดป่าแนวเนี้ยในภาคใต้จะมีทุกอำเภอน้อยนักที่จะไม่มี คนปฏิบัติธรรมอย่างโยมเนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 คนเดี๋ยวนี้ทั่วภาคใต้นะพ.ศ. 80จะเป็น 500,000มันจะกระจายตัว
ค่ะ
หลวงตาเองพูดถึงว่าหลวงตาเองไม่ใช่หลวงตา เป็นผู้เก่งกาจอะไรไม่ใช่ หลวงตามาอยู่ใต้หลวงตาไม่ได้มาอยู่เพื่อหาเงิน ไม่ได้มาอยู่เพื่อหาชื่อเสียง แต่คำถามใช้เงินหลวงตาทำอยู่เอาทำให้หมดเอาอยู่ ไม่ได้มาอยู่หาชื่อเสียงไม่ได้มาอยู่หาความสบาย หลวงตามาอยู่ใต้ต้องการเผยแพร่ธรรมของพระพุทธเจ้าในแนวทางหลวงปู่มั่นสู่แดนใต้เนี่ย คือชีวิตนี้ เราจะตายที่นี่เราจะตายที่นี่ชีวิตที่เหลืออยู่นี่ทำเพื่อศาสนาจนกว่าวันจะตาย ภาคใต้มันขาขึ้นหลวงตาปรารถนา นะไม่ใช่ตัวเองทำได้นะปรารถนาให้แดนใต้พลิกมาเป็นแดนอริยสงฆ์อีกสักครั้ง ก่อนที่อายุพระศาสนา ภาคใต้เมื่อก่อนก็เป็นแดนอริยสงฆ์เนี่ย สมัยบรมธาตุอ่ะ แต่ตอนหลังมาลบธรรมะมากมากเกินไปเลยเอาของเหนียวของขลังมาคุ้มครองตัวเลยลืมธรรมะเน้นแต่ ของดีคือเหรียญคือจี้มันก็มีอยู่ฤทธิ์แต่มันดับกิเลสไม่ได้หรอก ดับทุกข์ของใจได้มันดับได้ธรรมะในสติสมาธิปัญญาดับทุกข์ของใจ ฤทธิ์มีจริงแต่ดับทุกข์ของใจไม่ได้ ฉะนั้นฤทธิ์มีก็ได้แต่อย่าไปติดฤทธิ์แต่ส่วนใหญ่มันติดฤทธิ์กันแต่ก่อนของดีคือเหรียญจบ ของคอเหรียญเต็มคอน่ะไปทำบาปทำกรรมกับบาปคือเก่าไปปล้นเขาตำรวจก็จับคือเก่า แต่ถ้าเราปฏิบัติตัวดีก็คุ้มครองเหมือนกัน ฉะนั้นให้เลยไป ธรรมะยังใหม่เอี่ยมเหมือนพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ ถ้าเราปฏิบัติตามถูกต้องไม่เกิน6 เดือนชีวิตดีขึ้นความสุขความร่มเย็นเกิดขึ้น ที่เราไม่ปฏิบัติไม่ถึงเพราะเราไม่เข้าใจเมื่อก่อนลูกตาก็เหมือนกันบท6 สาไม่เข้าใจ6 พรรษานู่น